สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ตอนเช้าๆค่ะ มารอตลาดโขงเจียมค่ะพี่น้องคะมาทักทายพี่น้องพ่อค้าแม่ขาย ได้ยังก่อนจะเป็นแค่คือบนหนาวนะ บอบอเย็นเย็นเย็น
ยังอ่อนความฮักละลายไปสาวผู้ไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้งคนอ้อยใจบอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกันกอใจบอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกันกอ ยันพ่อยันแม่เพิ่นด่าหัวใจอีหลายังว่องยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นเป็นแสงหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพู ยืนห้อยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนห้อยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลงต้องไว้ปีถ้าแต่พี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักสิเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจองไว้เป็นพ่อเอ็นแฟนเบิงจับจองไว้เป็นพ่อเอ็นแฟนเบิงก็ยังว่าใส่ตังเลิงยังเพิ่งบ่นอนเกี่ยวขอซ้อนเกี่ยว